เอาละฮะสวัสดีใครเชื้อสายรับบัตรของท่านด้วยผมกลับไปเจอผมเคยผมกับJaDui BokTäek ผมและต่อดีก็อยู่ที่ที่ผมเกม77ครับผมนี่ค่ายนี้สมัคร200รับ300แล้วครับแม่จู่โว้ยอะไรจะขนาดนี้ผมเอาเลยอยู่แล้วและต่อนี้อยู่ในเกมผมนี่ไอ้เต้าเสืออ้วนของเรานะผมพูด เอาเลยแล้วไม่แนะนำตามผมชมความเธอนะครับเพราะการเป็นสิ่งไม่ดีผมห้ามตามนะครับหาผมไป วันนี้แบบว่าคึกคืนผมพ่อว่าตามคำเรียกร้องของคนดูเลยผม <laughs> รู้แล้วรู้แล้วไปผมเบลร้อยผม10 ทีไปก่อนผมถือว่าชี้ไปไปก่อนผมช่วยแรก และหัวใจหลักเกมนี้ไม่มีอะไรมากผมโอ้โห เอาให้ครบเอาให้โดนแค่นั้นเองผมโอ้โห พอเป็นเกม3แสดงคือหักไปซะโอ้โห ผมจะบอกต่อผมว่าเกมตายเดี๋ยวที่ผมลุ้นทีใจจะขาดผมเก่งจนว่าจิกบอลจนขาดแล้วว่าหน้าจนเบี้ยวนะครับผม ลุ้นแล้วลุ้นอีกผมแต่ค่ายนี้ขึ้นชื่อผมว่าความไว้ผมโอ้ยพอบุญอะไรก็ง่ายจัดอะไรก็บึมบัมผม เอาเรื่องผมไปครับผมชีวิตต้องพุ่งต้องบูลงคอผม เบ็ด500ผม มั่นใจขนาดนี้ยังไงคือหาไปซะโอ้ยเอาแล้วไอ้เต้าเสือเล่นกูแล้ว แจ๋วโอ้โห2,500ผมสวยผมแบบนี้หมูเดินคือผมบอกเลยค่ายที่ผมจะ bet น้อย bet เยอะ bet มาก bet บาตไทย bet อะไรแล้วแต่ผมโอ้ยมาอยู่แล้วผมรู้ๆกันอยู่อย่าพูดเยอะผมดิพี่ที่อยู่แง่โอ้โหสวยผม1,500อะไรก็ได้ขอเต้าเสือกระโดดมาหน่อยโอ้ยเป็นญาติกับพี่วัวนรกปะเนี่ย เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยขอถ้วยทองทองถ้วยทองทองแล้วมีวายด้วยยังไงโบบาไปทีโบบาไปหน่อย เอาสวยผมแย่พระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วยผมเอาแล้วผมเริ่มมันเลยนะครับโอ้โห18,800ผมไม่จู่โว้ยแต่ยังไม่สุดผมต้องเอาให้สุดครับเบ็ดละพันโชว์ไปเลยผมว่าเป็นยังไงผมค่ายนี่ เบ็ดน้อยเบ็ดมากก็มีมาเหมือนกันผมไม่ต้องห่วงผมรู้กันอยู่สวยผม1,000ผมโอ้โหแบบนี้หมูนั่นคือผมบอกเลย เอาค่ายที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วผม คุ้มค่าการรอคอยผมนี่ เล่นรัวอีกแล้ว เอาเรื่องเอาหน่อยเอาหน่อยอะไรก็ได้ขอบุบบับบุบบับจุ๊บจ้าบอย่างเดียว1,200ผมสวย มาค่ายอยู่ผมอีสวยผม แจ๋วเว้ย5,000ผมสุดจับระบอยนะผม โบบาสเอาแล้วพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดตัวมาผมอะไรก็ชดโด่งโดยไม่อยู่ยังเพิ่งบนครับโอ้โหค่ายที่เอาใจเลยครับผม20,000ผมโอ้โห แบตจู่โว้ย เอาเรื่องแล้วผมเป็นปานเด่นอีกแล้วครับอะไรครับเนี่ยโอ้โหค่ายที่เอาเรื่องอีกแล้ว สุดจะประหลัดบอกจริงผมขนาดนั้นขอสบู่อะไรเนี่ยหุยเอาเรียผมอีพระจังซี่เป็นไงผมก็บอกผมคายผมหมุนอะไรก็ง่ายจัดอะไรก็บึ้มบ้ามาผมหุย เอาเรื่องผม ไร้คำบรรยายผมพ่อพูดหมดแล้วเนี่ยไง จบจับแต่หัววันแล้วผมเอาเรื่องโอเคผมขอพอดีกว่าผมนี่แบบว่าจะไปชี้แบบแปะบึ้มบัมสำเร็จที่เกมอื่นต่อด้วยผมนี่แบบว่ามาไวกันผมจะตามไปเทที่เกมอื่นผม วัยรุ่นทรงขี่กูแล้ว โอเคผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับและลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ